ให้น้องใบบัวเป็นคนเปิดเองนะครับ แล้วก็ให้คำนวณเองเลยว่า 1 เดือนน้องใบบัวจะมีรายได้เท่าไหร่ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนอีก เลื่อนอีก นี่ครับ ดาวที่ได้รับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องสิริกร On Air นะครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรและ
ดีเจวาจ้า
วันนี้เราสองคนกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูรายได้ 1 เดือนของน้องใบบัวนะครับ จากการสตรีมเกม 1 เดือนมีรายได้เท่าไหร่ วันนี้เราจะเปิดให้ทุกคนดูกัน อยากดูกันแล้วใช่ไหม ไปกันเลย ไป ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องสิริกร On Air ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับจากที่เราเคย ลงคลิปการสมัคร Facebook Gaming Facebook Level Up นะครับ ก็คือเมื่อประมาณต้นเดือนที่แล้วจากการที่เรา ทำเพจแล้วก็ผ่านกฎเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สมัคร Facebook Gaming เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการให้ donate ดาวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้สิ้นเดือนพอดีวันที่ 1 เราก็เลยจะมาเปิดรายได้ของน้องใบบัวนะครับ จากเพจมีผู้ติดตาม 200กว่าคน 230 34 35 คนนั้นประมาณนี้นะ แล้วก็มีการสตรีมเกมกี่วันกี่วันเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ จะมีรายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือเพจสตรีมเกมของน้องใบบัวเนาะตั้งแต่ที่เราสร้างกันมาแล้วก็ผ่านกฎแล้วก็ทำการสมัคร Facebook Gaming อะไรเรียบร้อยไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านไป 1 เดือนเต็ม วันนี้เราเลยจะมาดูว่าการพัฒนาของเพจอะไรเป็นยังไงบ้าง แล้วก็น้องใบบัวมีรายได้ใน 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้เรามาเปิดเพจให้ดูกัน อันนี้ก็คือเพจของน้องใบบัวนะ มีผู้ติดตามทั้งหมดนะครับ 241 คนนะครับ จากวันปัจจุบันตอนนี้นะวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2564 นะครับ ก็มีผู้ติดตามอยู่ 241 คนนะครับ และอันนี้ก็คือ ที่น้องได้สตรีมเกมนะครับ หลักๆก็จะมี Free Fire แล้วก็ Roblox นะครับ
โลบอก
ก็ระยะเวลา 1 เดือนเต็ม อันนี้ก็เป็นคลิป เปิดเพลงแล้วก็มีคำคมอะไรแคปชั่นอะไรต่างๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ทีนี้เราจะมาดูว่า วิดีโอที่น้องสตรีมไปทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่วิดีโอนะครับ ก็เราเริ่มจากตั้งแต่วันไหน บางทีเพจอาจจะลบ สตรีมทิ้งไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันจะหมดอายุแล้วมันก็จะลบทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ
แต่หนูชอบอันเนี้ย
ไหน อ๋อตัวยากันยุง
ลองดูลอง
<coughs>
เปิดดูเปิดดู
ตอนนี้ที่เราดูได้ก็จะมีอยู่ประมาณนับไป 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6
สาม หนึ่ง 3 1 3 3 6 3 3 9
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ประมาณ 20 แต่เราเขียนมาเนี่ยตัว stream เนี่ยทั้งหมดอ่ะมัน EP ที่ 26 แล้วก็
หายไปหก
เรา stream มาทั้งหมด 26 ครั้งใน 1 เดือนนะ 1 เดือนตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนถึง 30 พฤศจิกายน
ส่วนประมาณ2 สัปดาห์ที่หายไปก็
ก็ ไปทำธุระด้วยแล้วก็ป่วย
ป่วย
วันไหนการบ้านเยอะก็วันนั้นก็ยังไม่ได้ stream นะครับจะจัดสรรเวลาให้น้องทำการบ้านเสร็จแล้วก็มา stream ว่างก็มา stream นะครับทีนี้มาถึงประเด็นหลักที่เราจะเปิดรายได้ของน้องใบบัวกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ตัว Facebook Gaming เนาะแล้วเดี๋ยว
กัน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 
ให้น้องใบบัวเป็นคนเปิดดีกว่า เปิด Firefox ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Facebook Level Up นะ เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ตรวจสอบสิทธิ์เข้าไปนี่เราให้น้องใบบัวเป็นคนเปิดเองนะครับแล้วก็ให้คำนวณเองเลยว่า1เดือนน้องใบบัวจะมีรายได้เท่าไหร่อันนี้ปิดไปเลยลูก ปิดไปเลยแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนอีกเลื่อนอีกนี่ครับดาวที่ได้รับอันนี้ก็คือรายได้ของน้องใบบัวนะดาวที่ได้รับเขาเขียนว่าดาวที่ได้รับวันนี้ก็คือวันเนี้ย
ได้มา194 ดาว
ได้มา194ดาวก็อันนี้ก็คือรายได้ที่ได้แต่ว่าคำว่าเดือนนี้ก็คือมันเป็นวันที่1ธันวาใช่ไหมแต่เราจะดูรายได้ของเราเมื่อเดือนที่แล้วเราก็ต้องเข้าไปดูที่ข้อมูลเชิงลึกเข้าไปดู
อืม
มาเปิดตรงนี้ตรงวันที่ตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กดวันที่1นี่เดือนพฤศจิกายนกดวันที่ 1กับวันที่30แล้วก็กดอัปเดต
หนึ่ง สี่
เราก็จะได้รายได้ของเรานะครับอันนี้ก็คือเท่าไหร่16เหรียญ16ดอลลาร์ แต่ทีนี้เรามาดูว่ารายได้1เดือนของน้องใบบัวเนี่ยตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนถึงวันที่30พฤศจิกายนเนี่ย16เหรียญ16เหรียญกับ13เซนต์เนี่ยจะตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็ copy ไปเลย ปาดปึ๊บ คลิกขวา copy คัดลอกแล้วก็ไปเปิดใหม่แล้วก็เปิดตรงนี้ เปิด วางนี้เลยวางเลย วาง
ว้าว
ปึ๊บ16จุดไทยทูไทยบาท
500
รายได้ทั้งหมดของน้องใบบัว1เดือนที่ผ่านมา
542
543.42 บาท
42
ตีไปเป็น544 บาทปัดขึ้นอันเนี้ยก็คือรายได้ของหนูที่หนูทำมา1เดือนเต็มอันนี้คือความสามารถของหนูล้วนๆป้าแค่ช่วยตั้งฉากเขียวตั้ง
ใช่ สตรีม
stream ตั้งแคปชั่นอะไรให้ป้าจะบอกว่าอันเนี้ยจงภูมิใจว่าเนี่ยคืองานของหนู ตั้งแต่หนูอายุ 11 ขวบ แล้วหนูสามารถ
หาเงินได้
ทำงานและหาเงินได้ด้วยตัวเอง โดยที่หนูไม่ได้ขอตังค์ป๊ากับ แม่
เติมเงิน
กงหรืออะไร ไอ้ตรงเติมเงินอะไรตรงนั้นมันเป็น ของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ให้ แต่อันเนี้ยคือความสามารถของตัวเองเนี่ยดูไว้ว่า 1 เดือนที่ผ่านมามันคุ้มค่าไหมกับการเริ่มต้นจากที่ป๊าสอนหนูตลอดเลยว่าใบบัวเล่นเกม 2 ชั่วโมงใบบัวได้อะไร กับใบบัวเล่นเกม 2 ชั่วโมง
ได้ตังค์500
แต่ใบบัวได้ประโยชน์ได้เงินได้อะไรกลับคืนมา โดยที่การใช้เวลาไปไม่เสียเปล่า เข้าใจไหมอันเนี้ยแค่เริ่มต้นมีผู้ติดตามอย่างน้อย แล้วก็การพูดคำอะไรเงี้ยมันอาจจะยังแบบยังไม่ค่อยคล่อง อาจจะแบบว่ายังติดๆขัดๆนะแต่1 เดือนที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับว่าเราก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆ เริ่มจากศูนย์ เราสองคนก็ไม่เคยที่จะทำไม่เคย
สตรีมเลย
stream ไม่เคยอะไรเลยป๊าก็ดูจากพวก YouTube ดูจากนู่นนี่นั่น แล้วก็พยายามทำให้มันขึ้นไป stream ได้ เหมือนกับเราก็เริ่มจากศูนย์มาทั้งคู่ป๊าก็เริ่มดูจากครูใน YouTube มาใช่ไหมส่วนใบบัวก็เริ่มจากศูนย์จากการฝึกพูด การคุย การดูแชท การอะไรหลายๆอย่าง การฝึก Free Fire เล่นเก่งเล่นนู่นนี่นั่นก็ค่อยๆฝึก เริ่มจากศูนย์ขึ้นมา ตอนเนี้ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมานิดนึงละ อย่างน้อยๆก็ยังเห็นว่า 1 เดือนที่ผ่านมาจากการที่เราได้ทำอะไรที่ ไม่เคยทำ แต่อยู่ดีมันก็มีประโยชน์ขึ้นมา และคำสอนที่ป๊าคอยสอนหนูเสมอว่าเวลาทุกคนมีเท่ากัน เพราะฉะนั้นใช้เวลาทุกเวลาให้มันมีค่า อย่าปล่อยเวลาให้มันสูญเปล่า เข้าใจไหมนี่แหละก็คือประโยชน์ที่ใบบัวจะได้รับ ก็คือเห็นเลยว่าเล่นเกมธรรมดาไม่ได้ stream ก็เสียเวลาไปเปล่าๆแต่เนี้ยหนูมา stream อย่างน้อยๆหนูก็ยังได้มีเงินกินขนม และอันนี้ก็คือเงินของหนูที่ได้เดือนแรก แต่กฎของ Facebook เนี่ยเขาบอกว่าการชำระเงินระหว่างประเทศเข้าบัญชีธนาคารของคุณอาจใช้เวลาประมาณหลายวันโปรดทราบว่าเราจะโอนเงินเมื่อยอดเงินของคุณมีจำนวนอย่างน้อย 100 ดอลลาร์สหรัฐ
เข้า
ดาว 10,000 ดวงก็เท่ากับ 100 ดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นของใบบัวได้ไป 16 ดอลลาร์ เหลืออีกเท่าไหร่
80
84 84 83 กว่าๆ83 หน่อยๆ ก็จะได้เงิน 100 ดอลลาร์ 100 ดอลลาร์ก็ประมาณ 3,400 3,500 ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์สหรัฐอยู่รู้สึกจะอยู่มา34 บาทแล้ว ก็ประมาณ 3,300อ่ะตีไป
ตอนนี้ 32
3,300 3,200 3,300 ก็คือสะสมดาวไปครบ 10,000 ดวง
หนึ่งดวง
เราก็จะได้เงิน 100 ดอลลาร์ แต่ ป๊าป๊าจะ ให้กำลังใจน้องใบบัว โดยการ ไอ้ดาว 10,000 ดวงที่ Facebook เขาจะให้อ่ะ ป๊าจะเป็นคนรอรับให้เอง
คือ
คือว่า ป๊าจะให้เงินหนู ทุกเดือน โดยนับจาก ดาวที่ได้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนและป๊าจะให้เงินหนูทุกวันที่1ทุกเดือน
เท่าไหร่
ไม่ว่าดาวจะได้ อะไรยังไงเท่าไหร่ป๊าก็จะเอาเงินให้
เท่าไหร่
ทุกเดือนอย่างเช่นเดือนนี้ที่ผ่านมา1พฤศจิกาถึง30พฤศจิกา ได้มา
16 เหรียญ
16.13 ก็ได้มา ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
543อ้าวทำไม42เหรอ
543 540 43 44 บาทอ่ะมันลดดอลลาร์ลดลงละเมื่อกี้น่าจะลดลงละ อ่ะ ทีนี้ป้าก็เลยถือโอกาสวันนี้วันที่1ธันวาคมป้าจะให้เงินเดือนก้อนแรกของน้องใบบัว
ที่หนูพับคือเอามาพับอย่างนี้
ใช่ อ่ะ <laughs> เดี๋ยว
เนี่ย
อันนี้ป้าก็เลย ให้เงินเดือน
เออ
จากน้ำพักน้ำแรงของใบบัวเองอันนี้จริงๆเป็นเงินจาก
เออ
Facebook
เออ
เข้าใจไหมแต่ป้าเอาเงินของป้า
เออ เออ
มาให้ก่อน
เออ
คือหนูไม่ต้องรอว่าจนครบ 10,000 ดวงแล้วก็จะได้100 ดอลลาร์
เออ
อันนี้มันคือเงินของ Facebook ที่หนูจะต้องได้นั่นแหละแค่ว่าป้า เอามาออกมาให้ก่อน
อ๋อคือแบบว่าป้าเอาเงินป้าให้หนูแล้วป้าก็เอาเงินจากเฟซบุ๊กให้ป้า
ป้าจะเก็บเงิน
เออ
Facebook ไว้แต่อันนี้ก็จะเป็นเงิน ของหนูแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวพอเงิน Facebook ออกป้าก็จะเป็นโบนัสให้หนูเองแหละ เป็นโบนัสให้อีกเท่าหนึ่ง ใจดีไหมใจดีไหม
1,000โอ้ไว้ก่อน 1,000
เท่าไหร่เท่าไหร่100 ดอลลาร์เท่าไหร่100 ดอลลาร์คูณ32.5 32นะคูณ32ก็ได้100คูณ32เท่าไหร่
100คูณ32 3,000
3,000เท่าไหร่
3,200
3,200 อ่ะอันนั้นเดี๋ยวถ้าเป็นโบนัสให้แล้วกัน
อ่ะ
Oh my god.
อันนี้ให้ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทุกเดือนว่าถ้าหนูขยันหนูก็จะได้เงินเดือน
อืม
แบบนี้และอันเงินนี้ก็ไม่เกี่ยวกับป้านะ
อ่ะ
ป้าไม่ได้เอาอะไรจากหนูป้าหนูบริหารจัดการของหนูเองว่าหนูจะเอาเงินไปทำอะไร
อืม
เข้าใจไหมแต่ให้คิดไปว่าอันเนี้ยมันเป็นเงินที่หนูหามาได้ด้วยตัวของหนูเองแค่นั้นเองแล้วก็
หนึ่งเดือน <laughs> ถือว่าเป็นเงินเดือน
ป้าจะบอกอย่างหนึ่งว่าวันไหนที่หนูเหนื่อยหนูท้อให้หนูกลับมาดูคลิปเนี้ย คลิปแรกที่หนูทำแล้วหนูได้เงิน เป็นของตัวเองเนี่ยด้วยความขยันของหนูอะ ที่ป้าเคยบอกเคยสอนอะไรก็มาดูคลิปเนี้ยแล้วก็เอาไปคิดเอาไปทำแล้วก็เอาไปพัฒนา ในชีวิต ขนาดตอนเด็กหนูยังเจออุปสรรคปัญหาอะไรขนาดนี้หนูยังก้าวข้ามมองผ่านมันไปสิ่งที่หนูกำลังพยายามก้าวข้ามมันไปอยู่ก็ป้าขออวยพรว่าให้พยายามก้าวข้ามไปให้ได้แล้วก็หนูจะได้ ประสบความสำเร็จหนูก็จะได้มีรายได้อะไรที่ของหนูที่มันเยอะไปกว่านี้อีกอ่ะอันนี้ป้าให้ แม่เป็นคนเขียนอันเนี้ย
โห
แม่เขียนว่าไง
เงินก้อนแรกของน้องใบบัวที่หาได้ด้วยตนเอง ป้ากับแม่ขอเป็นกำลังใจให้เสมอนะ1 ธันวา
เอาหน้าตังไปใช้แล้วซองเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ใช่
ดูที่มีเงินจริงหรือเปล่า
500ที่โอ๊ยเหรียญ
ก็นั่นแหละ
กี่บาท
544 บาท ทั้งหมด ไม่มีหักไม่มีเกินแล้วก็ไม่มีให้เกินด้วย <laughs> ได้เท่าไหร่เท่านั้นอันนี้คือชีวิตจริงที่เราจะต้องได้
เย้ 500
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนี่นะครับ เงินก้อนแรกของน้องใบบัว544 บาทหน้าฟ้าให้ ก็คือเป็นเงินของ Facebook ก็แหละแต่ว่าเราเอามาให้น้องใบบัวก่อนเพราะว่าอย่างน้อยก็ มีกำลังใจ
จ้ะ
ว่าทำแล้วเฮ้ย
ได้ตังค์
มันได้ตังค์จริงๆนะ มันทำแล้วมันได้เงินจริงๆนะไม่ใช่ว่าใช้เวลาว่าง เล่นเกมไปวันๆแล้วก็ เวลาก็เสียไปเปล่าๆไม่ได้อะไรแต่อันนี้คือเราทำเวลาทุกนาทีให้มันเกิดประโยชน์แม้กระทั่ง
พับซอง
ซองจดหมายเนี่ย พับแล้วยังมีคอนเทนต์ คิดดูแล้วกันนะครับเนี่ยว่าเวลามันมีค่าขนาดไหนอันนี้ก็คือผมสอนน้องใบบัวจริงๆนะ
ใคร
ก็ป๋าสอนไงไม่ใช่ป๋าสอนว่าเวลามันมีค่า
อ่ะ
ทำเวลาทุกๆอย่างทุกๆนาทีให้มันมีค่า
อ๋อหนูนึกว่านี่ใครสอนพับสอง
ทำเวลาทุกนาทีให้มันมีค่าแม้กระทั่งจะพับซองเนี่ยป๋ายังให้ทำคอนเทนต์ลง YouTube เลย
อ่ะ
ถูกไหมพับแล้วก็ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ทำอะไรทุกอย่างให้ชีวิตที่เข้ามาในชีวิตให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดทุกๆนาทีอะไรก็ได้ทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดทุกนาทีรู้ป่ะ อันนี้ก็คือคำสอนของป๊าก็เรื่องเวลาที่ป๊าสอนประจำสอนเสมอทุกคนมีเท่ากันคือเวลาเพราะฉะนั้นทำให้มัน มีประโยชน์มากที่สุด โอเคนะวันนี้เราก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก็แสดงความยินดีกับน้องใบบัวด้วยนะครับ1 เดือนเต็มกับการ
สตรีม
สตรีมเกมใครอยากจะเข้ามาเล่นเกมใครอยากจะเข้ามาคุยเข้ามาสนุกกับน้องใบบัวกับการสตรีมนะครับก็ฝากช่อง
ใบบัวซ่า Channel
ใบบัวซ่า Channel นะครับแฟนเพจ Facebook นะครับก็เข้ามาเล่นเข้ามาสนุกด้วยกันได้นะครับแล้วก็ใครที่ใจดีอยากสนับสนุนน้องใบบัวก็ donate ส่งดาวให้น้องใบบัว ถือว่าเป็นค่าเทอมค่าอะไรก็แล้วแต่เขานะครับอยู่ที่ความพยายามของเขาก็ถ้าใครเชื่ออยากสนับสนุนก็ส่งดาวให้น้องใบบัวได้นะครับ ดีใจไหม
อืม
ดีใจไหมดีใจไหมไหนได้เงินก้อนแรกอยากไปทำอะไรบ้างไหนบอกครับ
เก็บ40เติมเงิน500ไม่ได้
เท่าไหร่นะ ไหนมีแผนการใช้เงินยังไง
อ่ะ
มีแผนการใช้เงินยังไง ป้าสอนเก็บเงินไหมจำได้ไหม
เก็บ60ใช้40
เก็บ60ใช้40 อ๋อด้านนี้เก็บอะไรเก็บ40ใช้600
อ่ะ ใช่
อ้าวก็ไปบริหารกันเองแล้วกัน ป้าเคยสอนอะไรใช้40เก็บ60ก็จะรวยเร็วหน่อย
ใช้ 50เก็บ50
แต่ ใช้50ใช้50เก็บ50ก็จะไปกลางๆ ก็คือ50 50กลางๆเก็บครึ่งใช้ครึ่งใช่ปะแต่ถ้าใช้40เก็บ60ก็จะรวยเร็วหน่อย
ใช่
นะแต่ถ้าเกิดใช้60เก็บ40ก็รวยช้าหน่อยแต่ชีวิตมีความสุขเพราะว่าชีวิตได้ใช้เงิน60บาท ก็อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้อะไรก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำแล้วก็เหลือเก็บไว้40อาจจะรวยช้าหน่อยแต่ชีวิตมีความสุขก็เลือกเอาจะใช้แบบไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้แบบไหนก็ได้
แต่ต้องมีเงินเก็บ
แต่ต้องมีเงินเก็บ
ใช่
โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ อย่าลืมช่อง
ไวฟาซ่า Channel
แล้วก็อย่าลืมช่องสิริกร On Air ด้วยนะครับฝากกันไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่สนับสนุนน้องใบบัวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย เย่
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 เย่ เย่
<laughs> ดีใจไหม
อืม